ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับผม ก็อุ้ยฟองอะไร เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่น่ะ
เนี่ยมั่ว
เห็นไหมนะ
เออเห็นก็ได้อะ
เอ้า
เห็นก็ได้อ่ะ
ตอนนี้พี่ใช้รอก เอส แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที ใช่ไหม กับคัน คัน คัน
Amazon บี ซี
ฮะฮะ
เอส เอ็น เอส Amazon บี ซี
ลอกลอก เอส แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที นี่ คันแล้วนะอันเนี้ยจำชื่อไม่ได้
อะไร
ของหนูอะ
แบล็กดราก้อน เอส สอง
แล้วก็ลอกไปสันบู
บี หนึ่ง
ใช่
วี เจ บอกไป วี เจ
ของพี่เอก
<laughs>
เอส แอล เอ็กซ์ นะ ตัวแรกของพี่ชาย ชิมาโน่ ซื้อดีซีใช่ป่ะตอนอยู่ปีปีสาม
สองอีกสองปี
ก็ปีสามอะ
ไปฮะ
อะ
ย้ายไหม
<laughs> สรุปย้ายใหม่แล้วครับ ไป
นี่อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งไม้นี้โดนไม้นี้โดน
นี่ก็ลงมาแล้วฮะเปื้อนเลยฮะนี่ฮะลอกไปสันนะ
ไม้นี้โดนไม้นี้โดน
คันกบยางของแท้นะฮะ อันนี้พี่ใช้กบยางทำเอง ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ไม่ใช่ ซื้อมา
ของค่ายไหนไม่รู้เหมือนกัน แล้วหนูจะตียังไงอะพี่
ตีอ่า นี่
แป๊บนึงครับ
อันนี้มา
ฮะ
นี่ นี่ไม่เอากล้องไว้
ฮะ อ้าวถ่ายความค่อยเต้
อ่า นี่ท็อปเยอะท็อปเยอะ
เขายังไง
อืมตีแกล้งตีแกล้งไม้หนึ่งตีแกล้ง อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งไป มั่วจริงๆ ตีดิ
ทำไม
<laughs> ก่อกลับไงวะเนี่ย
กล้องคอยเอามาเถอะมา นะ ตีมั่งสิ
ตูม
ตีมั่งสิ พี่เอิร์ธ
เฮ้ยป่าอยู่ในดงป่านี่หว่า ไปเร็ว ไปมูนกัน
ไปไหน เดี๋ยวเข้าไปครับ โอ้ยกบยางจะโดนหน้าเลยผมอยู่แล้วไปฮะ เป้าหมายต่อ บรรยากาศสวยๆ <laughs> หมอกหมอก
ไปยืนตีตรงนี้มีตัวแน่นอน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ตีดิพี่นั่งตีบนรถเนี่ย เลี่ยงไง
ถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่
เอา ไปถ่ายที่อื่น
ทำเออจะไป
นั่นขาตั้งหาย
จะไปถ่ายตรงไหน
ไปถ่ายทางซ้ายนี่
ถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายทางซ้าย
ก็เนี่ยถ่าย
ไม่เห็นคนตี
โอ้ร้อนร้อนคอร้อน เอามือออกสินิ้วโป้งอ่ะ
ออกทำไม
ไม่เห็นถ่าย
แล้วไม่ถ่ายเหยื่อ
ขอโทษขอโทษ
ตูม
ยังพี่ ไหนว่ามีป่าไง
ก็มีแต่มันอยู่ไหนไม่รู้ จะไปรู้เลยป่าอยู่ไหน ตียังไงวะกูนะ โอ้มึงขวางอ่ะ ตีปล่อยถ่ายเหยื่อนู่น ถ่ายอะไรคน ถ่ายแล้วคนถ่ายเหยื่อ
นี่ก็บรรยากาศยามเย็นครับ อาทิตย์ก็จะตกแล้ว
แล้วป่าล่ะ
ป่ายังไม่ได้สักตัวเลย
นี่ดูดูดูการทำระยะ
มีแค่กัด
นี่ถ่ายไปดีๆ
อ้าว คุณนึกว่าตีมาฝั่งนี้อ่ะ คือลูกพี่
บอกให้สังเกตบอกให้ดู
พี่หลอกผมอ่ะ
บอกให้ดูการทำระยะนี่
เฮ้ยใครวะใครวะใครวะ
ไม่รู้ แค่ใครไม่รู้อ่ะดูการทำระยะระยะ นี่
อ่ะหมาสุดท้ายแล้วฮะจะกลับบ้านละ โอ้
นี่มันเป็นตูดเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้มีปลาคอยดูนะ ตูมเลยตูมเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็บ๊ายบายครับ
อะไรไม่บ่ายอะไร
<laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
อะไรมึงถ่ายอะไรแค่นี้เองเอา
ก็เจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
อะไรคนจะเกิด
<laughs> คนจะเกิด
แค่นี้
อ่ะอ่ะให้ดูอีกไม้หนึ่งอ่ะอ่ะ อีกไม้หนึ่งสิ
นี่ตรงนู้นเลยอ่ะ
อ่ะ
นี่เป๊ะเลย
พี่เล็งหนึ่งนู้นพี่ไปตีตูด
อะไรเล็งตรงผัก
ผักตบ
บอกให้ถ่ายตรงเหยื่อ
อะไรผักมีตั้งหลายอันอันนี้ก็ผักอันนี้ก็ผักอันนู้นก็ผักอันนู้นก็ผัก
มีประโยชน์ปะล่ะ
ไม่มี
อ่ะ
ฮ่า
ตูมบอกให้ถ่ายตรงเหยื่อเฮ้ย เฮ้ย
ไม่โดน
อะไรแค่เฮ้ยเฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮะปิดคลิปแล้วนะไปละ
ไม่
โอ้รถจะคว่ำนี่ครับบ๊ายบายครับ
ไม่บ่ายอะไรอ่ะ